พาณิ์ไพรสนีไทยผนึกกำลังช่วยเกษตรกรแจกกล่องและตะกร้าผลไม้2 3 8 0 0 0ชิ้นฟรีค่าส่งทั่วประเทศลดต้นทุนแก้ปัญหาผลไม้ค้างดานคาดกระจายผลไม้อีก3,000ตันกครงการค้าภายในร่วมกับบริษัทไพรสนีไทยจำกัดผนึกกำลังช่วยเกษตรกรไทยแจกกล่องและตะกระ้าบรรจุผลไม้กว่า2 3 8 0 0 0ชิ้นพร้อมส่งฟรีทั่วประเทศ เร่งกระจายผลไม้ไทยกว่า3,000ตันลดต้นทุนและแก้ปัญหาผลไม้ตกท้างจากสถานการณ์ด่านปิดประเทศเพื่อนบ้านสร้างโอกาสขายผ่านระบบขนส่งที่ครอบกลุ่มและรวดเร็ววันที่19มิถุนายน2568นายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่าปีนี้ประเทศไทยมีปริมาณผลผลิตผลไม้เพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณ1 1 7 โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเช่นมังคุดและเงาะซึ่งกำลังเข้าสู่ช่วงปลายฤดูผลผลิตนายวิทยากรกล่าวต่อว่ากิจกรรมในครั้งนี้กรมการค้าภายในจับมือร่วมกับบริษัทไตรสณีทไทยจำกัดที่มีระบบขนส่งที่มีประสิทธิภาพกรมการค้าภายในขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุนเกษตรกรไทยอย่างต่อนเนื่องไม่ว่าจะเป็นการติดต่อผ่าน Facebook หรือโทรศัพท์เข้ามาแสดงความห่วงใย และพร้อมร่วมมือกับทุกฝ่ายในการช่วยเหลือเกษตรกรไทยในช่วงที่มีผลผลิตปริมาณเยอะภายใต้แนวคิดเกษตรกรปลูกด้วยใจคนไทยกินด้วยความรักซึ่งสะท้อนถึงคุณค่าของผลไม้ไทยที่มีคุณภาพไม่แพ้ชาติใดในโลกประชาชนที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดใกล้บ้านหรือทาง f a c e b o o k กรมการาค้าภายใน DI t หรือสายด่วน1569 ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นวันเปิดตัวนะครับโครงการความร่วมมือระหว่างกลมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กับทางบริษัทไปษณีไทยนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นการความร่วมมือในการที่ร่วมมือกันในการส่งนะครับมอบกล่องไปษณีนะครับไปยังกลุ่มเกษตรกรต่างๆทั่วประเทศนะครับให้แก่กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจนะครับแล้วก็ผู้ที่ต้องการจะส่งไปษนี โดยเฉพาะเรื่องของผลไม้นะครับไปยังจุดหมายปลายทางทั่วประเทศนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับปีนี้นะครับยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเพราะว่าปีนี้เนี่ยเราขยับตัวเลขของกล่องที่เราจะมาช่วยนะครับให้แก่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผลไม้เนี่ยนะครับถึง2,40,000กล่องนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมต่อเนื่องนะครับทุกปีปีนี้เป็นปีที่5แล้วนะครับซึ่ง จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะกระจายนะครับผลผลิตของผลไม้นะครับโดยใช้กล่องไปษณีนะครับโดยที่ต่อไปนี้ท่านที่นิยมไลฟ์สดนะครับขายของขายสินค้านะครับสามารถที่จะไลฟ์เสร็จปุ๊บเอากล่องไปษณีของเรานะครับแพ็คนะครับซึ่งเรามีทั้งกล่องนะครับขนาดบรรจุ10กิโลกรัมนะครับถึงประมาณ190,000กล่องนะครับแล้วก็ ที่เป็นตะกร้านะครับสำหรับสินค้าบางประเภทผลไม้บางประเภทนะครับเหมาะกับการใส่ตะกร้าก็มีเตรียมตะกร้าไว้ให้อีกถึง5 0,000นกล่องนะครับท่านเอากล่องเหล่านี้หรือตะกร้าไปที่ไปรษณีย์นะครับแล้วก็ส่งทั่วประเทศฟรีนะครับนี่เป็นความร่วมมือของ2องพันธมิตรนะครับก็คือกรมการค้าภายในแล้วก็ทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับซึ่ง ปีนี้นะครับก็จะต้องเรียนว่าปีนี้เป็นปีหนึ่งนะครับที่เรามีผลไม้นะครับเพิ่มขึ้นนะครับจากผลผลิตปกติเนี่ยถึงประมาณ17%นะครับโดยตอนนี้เนี่ยผลไม้ในเขตภาคกะวันออกเนี่ยใกล้สิ้นสุดแล้วนะครับแต่ก็จากสถานการณ์การปิดด่านนะครับของประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ทำให้ตอนนี้ทางกรมการค้าภายในร่วมกับพันธมิตรต่างๆนะครับในการที่ช่วยดึงเอาผลผลิต นะครับจากแหล่งผลิตในเขตภาคตะวันออกซึ่งขนาดนี้ก็จะมีเยอะมากก็คือในเรื่องของมังคุดนะครับต่บเงาะนะครับเป็นสําคัญเอามากระจายผ่านพันธมิตรในช่องทางต่างๆและอีกหนึ่งในพันธมิตรที่สําคัญร่วมงานกับเรามาตลอดก็คือทางบริษัทไพรสณีไทยนะครับฉะนั้นที่เป็นกังวลว่าผลไม้จะติดหรือตกค้างอยู่ในเขตชายแดนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้เรามาร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ช่วยกันส่งผลไม้ไปอย่างทั่วประเทศนะครับและก็เป็นการรองรับนะครับในเรื่องของผลไม้ภาคใต้ที่กําลังจะออกมารวมถึงในเขตภาคเหนือก็คือจะมีเรื่องของลำไยนะครับเป็นหลักนะครับดังนั้นนะครับในช่วงต่อไปน,นี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดเงาะนะครับในภาคใต้ก็ดีลำไยในเขตภาคเหนือก็ดีนะครับแล้วก็ลองกองนะครับ ในเขตภาคตะวันออกที่กําลังจะออกมานะครับรวมถึงตัวอื่นๆนะครับรวมถึงส้มแล้วก็ตัวอื่นๆนะครับตลอด1ปีต่อไปนี้นะครับท่านสามารถนะครับติดต่อทางสํานักงานพาณิจังหวัดที่ท่านตั้งอยู่นะครับเพื่อขอรับกล่องได้นะครับโดยที่เราจะมีการจัดส่งเป็นรตๆนะครับดังนั้นเนี่ยท่านต้องติดต่อล่วงหน้านะครับแล้วก็ทางพาณิชจังหวัดนะครับสำนักงานพาณนย์ก็จะจัดจัดส่งไปให้ท่านเอากล่องใส่ ผลไม้นะครับต้องขอความร่วมมือนะครับขอเป็นผลไม้อย่างเดียวนะครับอย่าเอาตัวอื่นมาใส่นะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของเรานะครับบางคนเอาทัพพีกระทงกระทาใส่อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องขอขอความร่วมมือด้วยเพราะงานนี้เราต้องการจะช่วยเหลือนะครับเรื่องของผลไม้เกษตรกรผู้ผลิตนะครับวันนี้ทางกรมการค้าภายในนะครับแล้วก็ไปรษณีย์ไทยนะครับเราพร้อมแล้วนะครับที่จะไปต่อไม่รอเัมแล้วครับขอบคุณครับ ในฐานทางบริษัไทยด้วยค่ะในส่วนของความพร้อมมาคารมาตรการในการส่งเสริมเกษตรกรในครั้งนี้แล้วก็ผลกระทบที่เกิดจากการปิดดานเป็นไงบ้างคะก็เรียนว่าประชทไทยนะคะก็ทํางานใกล้ชิดร่วมกันกับทางกรมการค้าภายในมาโดยตลอดนะคะเราทํางานใกล้ชิดกันใน่ง่ที่ว่าเราช่วยทํากล่องผลไม้นะคะซึ่งมีเป็นกล่องที่มีมาตรฐานแล้วก็ใช้ในการขนส่งผลไม้จริงๆเพราะว่ากล่องนั้นเนี่ยถ้าเกิดพวกน้องๆเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่ากล่องนี้มีรู นะคะรูนี้ก็เป็นรูระบายอากาศแล้วรูนี้ก็จะแล้วก็ตัวกล่องเองเนียก็จะรองรับาการกระแทกนะคะระหว่างการขนส่งได้เป็นอย่างดีฉะนั้นเนนี้เรามีความพร้อมอย่างยิ่งที่เรา เราเราเราทำกล่องนะคะเรียบร้อยแล้วที่พร้อมจะส่งภายในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะและอีกประการหนึ่งก็คือว่าเราเนี่ยจัดส่งแล้วก็กระจายผลไม้เนี่ยด้วยวิธีการบริการ e อ s นะคะซึ่งเป็นบริการประชนีด่วนพิเศษเพราะว่าเราอยากจะย่น,ยนระยะเวลาให้ผลไม้ที่ถึงมือผู้รับเนี่ยส่งตรงจากสวนเนี่ยมีความสดใหม่นะคะแล้วก็ถึงมือผู้รับเนี่ยแล้วก็รับประทานได้อย่างเหมือนกับว่ามาจากสวนรับประทานจากสวนจริงๆนะคะอันนั้นก็เป็นความพร้อมของเราประการที่หนึ่ง ประการที่2ก็คือว่าเราเนี่ยทำงานใกล้ชิดกับทางสำนักงา,านพณนชย์จังหวัดนะคะเพื่อที่เราจะออประสานงานกันเพื่อให้มีการกระจายกล่องผลไม้เนี่ยแล้วก็ตะกร้าผลไม้เนี่ยได้อย่างทั่วถึงนะคะให้พี่น้องเกษตรกรตามพื้นที่ต่างๆนะคะประการที่3ก็คือว่าเรามีการอบรมบุรุษระชาีของเราพี่ไพรนะคะ <c oughs> ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะหน้าตาเช่นประมาณนี้นะคะเพื่อที่จะเ,เป็นคนที่แนะนําแล้วก็ให้บริการนะคะที่ อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็บอกกันว่าเราจะรับกล่องได้ที่ไหนจะส่งยังไงหรือไรในอีกทางนึก็คือว่าการส่งของเนี่ยนะคะสามารถส่งได้ทั้งที่ทําการไประชียและในอีกทางหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะไปรับณนสวนแล้วก็ที่อยู่ของผู้ฝากได้ขอ,ของเกษตรกรเจ้าของสวนได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรที่เป็นแปลงใหญ่ที่มีปริมาณของผลไม้เยอะๆนะคะและประการสุดท้ายก็คือว่าในการส่งด้วยบริการ EMS เนี่ยมันก็จะสามารถติดตามตรวจสอบ นะคะก็คือมีระบบ track and trace ที่จะติดตามว่าตอนนี้กล่องผลไม้นียถึงที่ไหนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไรรษนีไทยโดยพออพันธกิจหน้าที่ของเราก็คือว่าเราส่งทุกความสัมพันธ์สู่ทุกความสําเร็จเพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นคนที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่าง เกษตรกรชาวสวนนะคะแล้วก็ผู้บริโภคที่เป็นคนไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องขอขอ,ขอบคุณอย่างยิ่งสําหรับกรมการค้าภายในที่ให้เราได้ทํางานร่วมกันนะคะตลอดมานะคะแล้วเราก็ต้องขอขอ,ขอบคุณเกษตรกรชาวสวนทุกท่านนะคะที่ให้ความไว้วางใจกับประษีไทยนะคะเลือกใช้บริการฝากส่งกล่องกับประษีไทยและในท้ายที่สุดก็คือต้องขอบคุณผู้บริโภคทุกท่านนะคะที่เปิดใจนะคะรับ ผลไม้จากสวนที่มีคุณภาพเหล่านี้นะคะ เป็น,ปนการบริโภคภายในประเทศโดยเฉพาะยิ่งปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผลไม้เนี่ยมีจํานวนเยอะมากนะคะก็อย่างที่ท่านอธิบดีบอกก็คือว่าผลไม้ภาคตะวันออกหมดแล้วตอนนี้กําลังกระจายไปที่ภาคใต้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมรับมือในการที่เราทําเส้นทางขนส่งเป็นกรณีพิเศษเพื่อที่จะรองรับผลไม้ในฤดูกาลนี้ซึ่งมีหลายอย่างก็จะเรียนเพิ่มเติมว,ว่ากล่องที่เราทำานี้นะคะสำหรับผลไม้เปลือกแข็งนะคะถ้ากล่องกระดาษที่เห็นนั้นก็คือว่าใส่ทุเรียนใส่มังคุดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น กล้าก็จะใช้สําหรับผลไม้เปลือกบางอย่างเช่นลำไยอย่างนี้เป็นต้นนะคะที่ท,ที่ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวภาคเหนือตอนนี้ก็กาลังออกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอพระคุณอีกครั้งนะคะกรมคารันาภายในที่ให้ประสทไทยได้มีส่วนร่วมออในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์โครงการกล่องผลไม้ดี t ขอพระคุณอย่างยิ่งค่ะค ก็ขออนุญ,ญาตเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ติดต่อเข้ามาผ่านทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ก็ดีโทรศัพท์เข้ามาที่สายด่วน1569ก็ดีหรือช่องทางต่างๆเพื่อมาให้กําลังใจแล้วก็เห็นถึงความพร้อมเพรียงของคนไทยนะครับที่อยากจะช่วยสนับสนุนนะครับเกษตรกร,กรไทยผลไม้ไทยนะครับคนไทยครับ ตั้งใจผลิตแล้วเนี่ยนะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผมก็เราปลูกด้วยใจครับแล้วก็คนไทยช่วยกินด้วยความรักนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีส่งคอมเมนต์มาเยอะมากเลยอยากให้ไปส่งไปขายที่อีสานส่งไปที่ต่างๆนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับแต่ก็ก็ต้องเรียนว่าแต่ละ ที่แต่ละจุดเนี่ยเราได้ทํางานร่วมกับท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ในเรื่องของสํานักงานพันชุ์จังหวัดในการเชื่อมโยงเอาไปลงห้างท้องถิ่นต่างๆนะครับก็มีอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแมคโครโลตัสหรือว่าทางโกโฮเซลนะครับก็ร่วมมือกับเรานะครับก็มีการดูดซับออกไปไม่ต่ำกว่า2 0 0 0ตันแล้วหรือว่า2ล้านกิโลนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจของคนไทยเรานะครับถ้าร่วมมือกันแล้วเนี่ย ทำได้ทุกอย่างในโลกนี้ค,ครับขอบพระคุณครับขอขอริเ่าท่านอธิบดีเติมอีกนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดผลไม้ของสวนไหนนะคะอยากจะขายผ่านช่องทางไปชนีนะคะเรายินดีอย่างนี้เพราะเรามี Thailand p o s t m a r t นะคะที่เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะลองเข้าไป ดูได้ในนั้นในขณะเดียวกันในที่ทําการประชีต่างๆนะคะเราจะมีคอนเนอร์ที่เป็น Thailand Postmart เช่นกันนะคะที่จะขายของสําหรับตัวท็อปทั่วไทยส่งได้ถึงเบอร์ซึ่งรวมถึงผลไม้ด้วยนะคะก็ฝาก Thailand Postmart ไว้กับน้องๆนักข่าวด้วยนะคะขอบคุณขอบพระคุณค่ะนอาจากงีไทยฟิสเชิร์ลก็ตอนนี้นะครับเราได้วางแผนนะครับว่า เนื่องจากว่าผลไม้ในเขตภาคตะวันออกใกล้จะจบแล้วนะครับเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะเป็นการเปิดตัวผลไม้ภาคใต้นะครับซึ่งจะมีผลไม้ท้องถิ่นอีกหลายตัวนะครับจำปาด่าเอยสับประรด ของภูเก็ตเอ่ยอะไรต่างๆนะครับก็คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนกรกฎานี้นะครับเพื่อจะรองรับเป็นการเปิดตัวผลไม้ของภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือนะครับซึ่งก็จะมีลำไยเป็นหลักนะครับเราก็จะเอามานะครับจัดงานให้กับคนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับได้มีโอกาสลิ้มลองของดีของเด็ดนะครับซึ่งผลไม้เนี่ยไม่ได้มาเฉพาะสดจะมาในรูปแบบของที่เอามาปรุงเป็นอาหารเป็นขนมเป็นเครื่องดื่มด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ขอให้ติดตามข่าวสารจากกรมการค้าภายในนะครับหรือโทรศัพท์สอบถามที่หมายเลข1569ครับขอบพระคุณครับ่านอุบัติเสถานการณ์การเมืองขนาดนี้ถามว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกับโครงการต่างๆของเราบ้างไหมคะไม่มีครับก็ยังไงแล้วเนี่ยนะครับผลไม้ยังไงก็ต้องออกถึงเวลาก็ต้องสุกคนไทยก็ต้องช่วยกันกินนะครับผมถึงบอกแล้วไงครับว่าเราไปต่อไม่ง้อเขมรแล้วครับขอบคุณครับเปนแอามาสเตอร์ฝากอะไรสรีคอเชิญชวนไหนครับก็ ฝากด้วยนะครับสินค้าคนไทยก็อุดหนุนคนไทยด้วยกันนะครับก็เรามีทั้งผู้ผลิตก็มีผู้บริโภคก็ฝากไปสินไทยแล้วก็กรมอารภายในด้วยครับอนะขอบคุบครับ